มาจ้าน้องอ้อยสิตำเครื่องแกงไก่ใต้น้ำน้องอ้อยแล้วไก่ก็มาแล้วพี่สาวเอามาแล้ว อัน ส่วนอีน้องมาแน่
ไก่มันน่ะ
ไอ้ นี่จ้ะเดี๋ยวน้องอ้อย มีสูตรเด็ดค่ะวันนี้มีสูตรเด็ดเดี๋ยวจะให้เบิ้งเครื่องปรุงของน้องอ้อยจ้ะ
แล้วก็ติดกดเดี๋ยวนี้
นี่จ้าเครื่องของน้องอ้อยก็จะมีข่า เอ้ยมีข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงน้องอ้อยจะใส่พริก อ่าพริกไทยสดแล้วก็กระชายใบมะกรูดนี่ค่ะพริกลาบลุงเด่น น้องอ้อยจะใส่ในตำในไอ
จ้า
ไก่สูตรไก่ใต้น้ำพริกลาบลุงเด่นนะคะแล้วก็จะเพิ่มด้วยพริกแห้งด้วย
วี
ค่ะแล้วก็จะมีใบมะกรูดฉีก
จะเป็นที่ว่างหัวไปหน้าหนู
อ๋อคิดฮอดนั่นแล้วแล้ว
แล้วน้องอ้อยจะตำเด้อนี่ผักตำมะฮุ่งของเฮา
แล้วเขาก็กลับ
ระวัง
อันนี้ก็ถามหมูปลูกเขาหุ้มเล็ดแล้วก็กิน
ไก่ใต้น้ำ
จ๋าก็ตำ
เขา
น้องอ้อยก็จะตำเอา
แท้
อาตะไคร้กับนี่ใส่ก้อนจ้ะ
โอ้ยแล้วบ่แล้วก็สิครับนี่
ถ้าเหยียบในไว้ลูกถ้าเหยียบไว้ในไว้ปูเอา
ไก่บ้านเด้อจ้ะไก่บ้านมื้อนี้
โอ้ยเอาพ่อ
ใส่ข่าตะไคร้
จ้าไม่มีแล้ว
ข่าหน่อยเด้อจ้ะข่าหน่อยข่าตะไคร้ ใบมะกรูด
เอากินเอากินเอา
สากอ้อยใส่ผงชูรสกับเกลือนิดนึง
ไม่ยันนักเล่นเลย
ควรได้มีการบัง <laughs> ใส่นิดเดียวจะใส่นิดเดียวพ่อได้ตำได้เอ้าเกียร์อยู่ใต้นี่
โอ้ยอย่านะคะเอาใกล้เห็นนะปู อยากใกล้อยากเขาก็ได้ปู
เอาพี่กบขอต้นผักชีหน่อยตำใส่รากผักชีด้วยถ้ามีรากผักชีใส่รากผักชีเลยจ้ะ
มานั่งกินแล้วล่ะ
น้ำนั่นเหรอ
โอ้ยโอ้ยหัวก่อย
ไก่แต้นะ
พี่เอาเต้นไป
นี่ไก่อบฟางพี่สาวคลุกมาเดียวเรียบร้อยไก่อบฟางบ้านมือนี่
เต้นไม่ครบมีไปคิวดีกว่านี่
อ่ะ
พอดีมีแต่เหลือแต่โคน
คั่วไหม
น้ำแห้งหมดแล้ว
มีดอยู่ในนี่
ไม่คิดก่อน
ฮะอืม เสร็จแล้ว
กินตุก
ตา
จ้าใส่พริกลาบสักหน่อย
เอาลูกอย่าไปตากแดดหลาย
ลูกพริกลาบครัวลุงเด่นพอเดี๋ยวนาสิไก่โคกแล้ว
ป้าไม่ตากน้ำลูกกบไปแล้ว
ไม่มีคนถือกล้องให้จ้ะไม่มีตากล้อง
เป็นดำหน้าที่ไหน
ทำดำหอยพอกัน
ระวังเปลี่ยนเด้อบ่มีผ้าเปลี่ยนเด้อ
น้องอ้อยจะใส่ประมาณ ไก่สองตัวมันมีตัวน้อยกับตัวใหญ่น้องอ้อยใส่เครื่องถุง
สามถุง
ใส่เครื่องถุงแล้วก็จะตำพริกแห้งใส่น้ำมันจะแล้วแต่คนมากกว่าแควนมักหึ่นมาหึ่นมักหลายบ่หลาย หอมมะแขวนหอมพริกลาบแล้วใส่พริกไป
โอ้ยอย่างนี้อูแขวนเนี่ย
โอ้ยมีหอดผักกาดดองผักกาดแล้วนี่ ตำพริกกระชาย ตำให้หมดเลย
นี่ขโมยนี้กินก่อน นี่
กล้าใส่บอผักแพร่พญายเหล็ก
อะไรครับสักอย่าง
ใส่ไปด้วยจ้ะค่อยๆตำทีละอย่าง เผ็ดแน่ค่ะในเผ็ดแน่
นี่บอส
เห็นว่าไปตำรวจมาจับ
ว่ามันมีคนตายบ่ได้
<laughs> ออกคลิปจะได้เป้า
หน่อยเนาะ
นี่จ้ะอาใส่ไป
วาง
บอก
กระเทียมหอม กะปิหน่อยนึง
อะไรนกคือดอก
ได้นกได้นก
โป่งแรกยังบินขึ้นเป็นฝูงเป็นซิปผล
แรงมากกะปิ
<laughs> แรงมากใช่ไหม
บ่บางหนาหนาคน
ว้าวหอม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 ใส่ว่า ไอ้ถ้าพี่อ้อย จะได้กำลังโคกตำบักหุ่ง เพี่จะได้กินไก่ใต้น้ำก็พอดีล่ะ
ครับ
เที่ยงตอนนี้เที่ยงพอดีบ่
กับยังไงบักแซ่บ
กินข้าวท้องแล้วกินข้าวบ่ายโมงเลยจ้ะเพี่สิเลียวเวียก
ต้องจับกินยังไง ไอ้เป๊ะมาไหมนี่
อืม นี่มา
มา
นี่ เด้อ หอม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  นี่ทางนี้คุณนางกับซับไก่ ไก่บ้านจะไก่บ้านไก่ข้างบ้านเลย
จุ๊บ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 ก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ทางนี้เป็น ไก่อบฟาง
ไก่คนข้างบ้านบ่
ไก่คนข้างบ้าน <laughs> ซื้อข้าเจ้าอยู่นี่เครื่องแกงของน้องอ้อย
นี่ว่าไปลักไก่คนข้างบ้านมา
เครื่องแกงมะแขวนมะแขวนพริก ลาบลุงเด่นน้องอ้อยก็ใส่น้ำ
แน่อยู่
หอมมากเดี๋ยวทัดซิมทัดส้มนะคะเด้อเดี๋ยวสิได้บ่ได้กินเที่ยงแล้วก็น่าชั่วโมงก็สิได้อยู่ เครื่องแกง เครื่องแกงใส่ไป
น้ำใส่เยอะไหม
ค่ะ
น้ำใส่ยัง
ใส่นิดนึง นี่ใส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 ่ถ้วยนี้มันจะเยอะเกิน โอเคค่ะ ใส่นิดนึงเพราะมันบ่ใหม่หมอ
คือว่าเดี๋ยวจะปูสาดให้ดอกลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะค่อยปู
อ่า ใส่ใต้น้ำ ใต้แห้งโคตรบ่บุ สิค่ะเบิ้งสูตรพี่สาว เพิ่นว่าสูตรน้องอ้อยเฮ็ดบ่แซ่บว่าซั่น เธอเบิ้งสูตรพี่สาว พี่น้องเอ้ยมาเบิ้งไก่ดำเด้อมื้อนี้
เอาไม่ไหม้นะ
มาเบิ้งไก่ดำเด้อมื้อนี้
เอาไม่ไหม้
เพิ่นบอกว่าสูตรน้องอ้อยบ่แซ่บบ่แซ่บว่าซั่นสิทาเบิ้งสูตรพี่สาวดู ย่านตะไก่บ่ย่านตะย่านตะไก่บ่สุกโหมไฟเอาเอาเอา
นี่แหละจุทอดแล้ว เขากระทิ้งไว้
โอเคทางพี่ก็ใกล้ใต้น้ำฮะ
บอ
บ่เคย
ครั้งแรก เห็นว่ามันเอะเอะใจจากผู้นั้นผู้นี้นี่เดี๋ยวมันได้ยินเสียงสู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางพี่ใกล้ใต้น้ำเด้อจ้ะเด้อพ่อจะฝ้าวหิวเขาเด้อพ่อ รอแป๊บหนึ่ง
อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวยายเอาให้อีก
น้ำที่สามแล้วจ้ะพี่น้องน้ำที่สามแล้ว น้ำที่สามเอาเปลี่ยนน้ำก่อนเด้อ เอาไก่ของเราใกล้สุกแล้วเด้อ น้ำที่สามของเรา ไก่ใต้น้ำสูตรพริกลาบลุงเด่น จ้างผลที่พอเพื่อนทำงานเหนื่อยแหละให้เพื่อนพักก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงละก็พอดี จ้า นู่นทางผลกับไฟที่สี่แล้วค่ะไก่อบฟาง ข้าวเที่ยงนะคะวันนี้ข้าวเที่ยง เป็นยังไงพี่ ยกหัวอกก้อยอกโป้
รุ่นคือรุ่นหวยนี่แหละสิได้กินหรือสิได้ทิ้งนี่ล่ะ
แม่งยังวะคือมีอูมาทั้งรถนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวนั่งกินข้าวพร้อมกันค่ะ อ่ะน้องอ้อย บึงก่อนอุ้มมาลูกนะพี่เทศบึงก่อน น้ำที่ซีด้วยจ้ะเมื่อกี้ไปสามน้ำแล้ว อืม มันทับพี่นะมันเลยมาก แต่รอให้มันสุกดีๆอีกนิดนึง
ไอ้เจ้าของมาเคลียร์เคลียร์นี่นะ
หอมหมักแขวนมาก โอ้ยน้องอ้อยอยากซิม หอม ซิมก่อน ได้ไหมได้แล้วมั้ง เอาเปิดประกันแต่ได้ได้พี่กบ <laughs> ร้อนไหมนี่ อึบ มาแล้วมาแล้วไก่อบฟางสาวน้อยสีซับแล้วสวยแล้ว
น้ำเนี่ยไหม
ไม่ฮะเอามาหน่อยไม่เดี๋ยวสาวเป็นเครื่องตัวในครัวเดี๋ยวครัวไปเฮียนเออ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  ตัวคุณต่อไปธุระอยู่ โอ้ไก่ใต้น้ำไปด้วยดิอืมเอาไปเบิดละละ เป็นไงมันไป ทุกคนอะไรนะทุก มันแตกต่างอะไรกันกับไก่ย่างเนี่ย วิธีการทำ วิธีที่ฉัน ขอชิมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าแค่นี้พอแล้ว สวยนะ คนใหม่จะไปคนของ แหมใส่อารมณ์เลยนะ
ไก่ ใต้น้ำน้องอ้อยเด้อเออไก่ใต้น้ำเอาเดี๋ยวตัก ไก่ใต้น้ำนี่เอา ตักให้สวยไป
เอาไก่ใต้น้ำกับไว้กินมาเล่น
เออไปไปค่ะ ไปถือกล้องให้อ้อยแน่นะจ๊ะ ใส่เนี่ย มาซองมันใกล้ๆนี่เอาหน้าตาขันได้ถือเอง
เอาไปเลย
ออกไปทางผุนเลย
อ๋อเดี๋ยวถอยให้ค่ะ กันไปทางนี้เด้อ
หอม คุณหน้าแต่ซิมเดอไก่ใต้น้ำสูตรนะอ้อย สูตรบักแควนพริกลาบไหว
สิปลูกไหม มากันนะ
หลายอย่างมันคน
กินแล้วกินแล้ว
กินสมพักนี่ละเฮาเฮาก็อิ่ม
ใช่หรอ
อืมเดี๋ยวตำหุ่งกัน
ไปแล้ว
จัดการมาใส่
ตามมาตามมา
เขา
เอาจานน้อยอันนี้จะใส่ตำหุ่ง
อันนี้น้ำแข็ง
น้าสั่ง
อื
คุณไปนั่งข้างหลังคู่คุณบางกล้อง
อีกแล้วโอ้มีการ
กล้อง
เจ้าน่ะนั่งบัง
บางกล้องนะ
นี่กับไก่
แต่กล้องนั่นเจ้านั่น
เอา อัน ซองมาหาตายยังทั้งนี้
เบาบสุภาพ
เอามา
ตำรวจจับเด้
โอตี
พักหนึงก็มี
นั่นไปจังน้อย
เอาไฟแม่นอยู่ทางนี้ก็เห็นตั้งอยู่ทางพุ่น
ก็สินั่งนี่
น้ำพริกไปไหนเนาะ
น้ำพริกนั่งหุ่น
สิให้จับให้บ่
นะบ่นั่งหันละ
เอาคู่กันเอา
นะไปใกล้ๆสามีนะแม่เพื่อนสิ
นี่ใส่ละตามีอ่ะเนี่ยยังบ่ทันได้มีเพียเนี่ย
สั่งภาพ อันนี้มีผัวบ่
เออน่าหาหาเอาน้ำมันนี่ละสัน
อันนี้มีผัวบ่
เออไอ้ห้าได้เด้
อายุปาน
โอ้
อสั่นก็
นี้แล้ว
ขึ้นเป็นแซ่บ
สิซื้อกินคือซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่ละ
บ่เฮ็ดแจ่วติหึ
อย่าปากแตก
ตามร้ายเพราะตามแล้วเมื่อกี้ว่าจีไร
บ่ได้เฮ็ดแจ่วติ
อ่าเนี่ย
เดี๋ยวฝากอิ่มก่อนเด้อถาตำบักหุ่งแน่
คือบ่เฮ็ดแจ่ว
อาหารลูกทุ่งบ้านเฮา
ตำบักหุ่งกินก็ตำบักหุ่งพ่อเดี๋ยวแก้วเดี๋ยวคนให้
นั่นแก้วในกระปุกนั่น
อืม
เดี๋ยวคนแก้วให้เดี๋ยวแป๊บนึงเอาแก้วสมบ่ แก้วพริกผม
แจ่วพริกของคือเนาะจำ
นั่นแหละแก้วพริกผงสมเนาะ
ไม่ใช่เอาไข่ไก่มา
สวัสดีค่ะวันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครก
กราบมา
มันมันตื่นเสียงน้องอ้อยกับไปแล้วไปแล้วแต่บ่คงเดี๋ยวน้องอ้อยสิจอบก่อนสิลองเบิ่งจ้ะถ้าบ่ได้
ได้ยินเสียงอีอ้อยมันก็ไปแล้วตั้งแต่งัวตัวบักไงงัวกะย่าน
ถ้าบ่ได้กะก็สิเอิ้นหาผู้ชายแต่ก็ลองเฮ็ดก่อน ทวนวิชาก่อน
ย่าอ้อยพี่เสื้อ
ใช่นะลมหัวกูดปิวไปทางใดล่ะบังหำ ลมบักใหญ่หนึ่งเบิ่งสิหมุนไปทางใด นั่งกินข้าวอยู่จ้ะลมหัวกุดหมุนไปทางไหนมาทางนี้แล้ว อยู่ไก่ ไปทางพุ่นแล้วจ้ะไปทางพุ่นละ โอ้ยบ่แม่นหมุนมาทางผีสติ น่ะจ้ะไปแล้วไปแล้วเห็นบ่เห็นน้ำมองอ้อยบ่
สองปีเนาะ
จังว่าไปทางพุ่นละล่างรถอีแตน เอ้าลมหัวกุดลมหัวกุดมาเลย <laughs> เอา มาหนีอีหลีตะล่ะไปใส่ล่ะไปทางใดกันล่ะ <laughs> ลมขาลมหัวกุดมาพอดีตะกี้ลมแห้งเยอะค่อยๆหมุนอันนี้แค่ปิวนั่นชื่อ ลมหัวกุดน้ำให้น้ำหน้าไปทางพุ่นละจ้ะ
หมอบแล้วก็
ทางพุ่นแล้ว
เป็นจับตื่นได้
น้ำทงน้ำหน้าจะมีบรรยากาศจังซี่เลยจ้ะ นี่จ้ะหลังจากกินอิ่มแล้วน้องอ้อยกะสิล้างถ้วย นี่ค่ะน้องอ้อยมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งถ้าผู้ใดมาให้มาหน้า ล้างถ้วยเนี่ยจ้ะน้องอ้อยจะใส่ขี้เถ้าเมื่อกี้เผาฟางไอ้ขี้เถ้าดำๆอะค่ะ เฮาเสียมาล้างสามารถล้างไข่ล้างหยังได้อันนี้มันเป็นความรู้ของคล้ายๆกับ สมัยเก่าใส่เฟี้ยงใส่เฟี้ยงแล้วก็ไอ้ ขี้เถ้าจะล้างมันอีหยังนี่สิออกแต่เฮาก็คือเฮาล้างเฮาล้างเฮาก็ล้างน้ำสองน้ำสามน้ำจังซี่ เนี่ยค่ะมีดเมื่อกี้มีตะไคร้เลยจ้ะเพราะว่าอันเนี้ยการมาทงหน้าสิน้องอ้อยก็สิใช้ชีวิตประมาณว่า น้องอ้อยก็สิใช้ชีวิตแบบจั่งซี้ล่ะจ้ะคือล้างมันก็สิลบคาวลบหยังได้ไอ้น้ำขี้เถ้าเพราะการที่เราเฮ็ดน้ำยาล้างจานอะอ่าเฮ็ดน้ำยาล้างจานที่ ชาวบ้านเขาเฮ็ดเอาเองอะมันจะมีหัวเชื้ออย่างหนึ่งและส่วนผสมของน้ำยาล้างจานอะเขาก็ใส่ไอ้น้ำขี้เถ้าน้ำขี้เถ้าที่เราคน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 ขี้เถ้าแล้วก็ เราก็สิปล่อยให้มันเป็นตะกอนไอ้เอาน้ำใสๆน่ะเอามาเฮ็ดเป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างจานอันนี้ก็คือกันค่ะก็เป็นเทคนิคความรู้คล้ายๆกับของคนโบราณนะจ๊ะ สะอาดเด้อจ้ะเด้อถ้าถ้าผู้ใดไปไร่ไปนาบ่บ่ได้พกน้ำยาล้างจานก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อล้างคาวล้างมันได้ นะจ๊ะเดี๋ยว น้องอ้อยจะล้างไปละ เฮ้ยตากล้องหายไปละพากันกินทางคุณกับทางคุณนากับคุณอะไรไปดำของคุณนาละ นี่แล้วคอยดูตอนต่อไปจ้าแล้วคุณพ่อ กินอิ่มแล้วก็นอนเนาะสบายเนาะของเจ้าของเสร็จแล้วหน้าเจ้าของเสร็จแล้วเพิ่นกำลังดำหน้าคุณนายอยู่จ้ะ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็ประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวตั้งกล้องล้างถ้วยแป๊บนึงเด้อจ้ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ล้างถ้วยก่อนล้างถ้วยแล้วก็เดี๋ยว ตาเมื่อนมาคืนเลยจ้ะอยากนอนแล้ว ล้างขี้เถ้าสะอาดเด้อจ้ะเด้อ ใส่เฟี้ยงกับน้ำขี้เถ้านิดนึงต้องใส่หลายก็ได้ ล้างแล้ว มือสะอาดดีเด้อจ้ะ สะอาดดีรับรองค่ะรับรองเลย น้องอ้อยทำวิธีวิธีนี้มาตลอดเด้อ เวลามาให้มาหน้า แต่สมัยสมือสมือนี่มันมีอันนี้เนาะน้ำยาล้างจานสะดวกสบายละ นั่งบ่ติดแน่นท้อง กินหลายหลาย นี่ค่ะเดี๋ยวมาบๆเลย เสร็จ นี่ค่ะหลังจากที่น้องอ้อยล้างถ้วยเสร็จแล้วอันนี้ก็ถึงตอนดำของคุณนาเกือบเสร็จแล้วคือกันน้องอ้อยก็จะขอปิดคลิปก่อนเทิงเทิงยามมันยาวน้ำแล้วก็เอ่อแบตโทรศัพท์น้องอ้อยใกล้จะเบิดแล้วไปสตาร์ทรถก็มันชาร์จบ่เข้าอะค่ะก็เหลืออีกกี่บ่อีกบ่กี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเบิดน้องอ้อยก็จะขอปิดคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อก็จังใดน้องอ้อยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้น้องอ้อยก็เอาบรรยากาศทางทุ่งนาทางไร่นาบรรยากาศชาวไร่ชาวนามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันจังใดน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆค่ะติดตามน้องอ้อยน้องอ้อยก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ว่าโอ้มีคนชื่นชอบน้องอ้อยอยู่คือกัน ก็ ก็ถือว่าก็เหมือนกับว่า เนี่ยน้องอ้อยก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแบตก็จะเบิดละน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ท่านผู้ชมชื่นชอบแล้วก็อ่า สนับสนุนให้กำลังใจให้คำแนะนำคำติชมหลายๆอย่างน้องอ้อยก็จะพัฒนาให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆมีจังใดก็แนะนำน้องอ้อยได้มาได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อเพราะว่าก็ยังว่าล่ะค่ะน้องใหม่หัดทำมันก็จะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง ก็ฝากแนะนำกันได้นะคะกันเนี่ยค่ะน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าจังใดก็ อ่าฝากฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องอ้อยคือเก่านะคะเด้อเพราะว่าแบตก็จะเบิดละเดี๋ยวก็จะถ่ายวิดีโอบ่ได้ละน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆจ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เดี๋ยวกะค่อยติดตามรับชมคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอิหยังจังได รอชมกันต่อไปเด้อค่ะเด้อ นี่บรรยากาศ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วไม้กันสาดก็แบตหมดแล้วจ้า <laughs> อ่านี่ของคุณนากระดำไปแล้วหนึ่งสอง ให้ที่สามจะให้ที่สามอันนี้คือแดดบ่ออกละให้ที่สามสี่ให้ทางพุ่นกะสูบน้ำมาท่านก็คงจะ อ่า ว่านเอาอะค่ะเราไปเบิ่งใกล้ๆหน้าใกล้ๆ อืม นี่ค่ะ นาปรังค่ะนาปรัง ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ บรรยากาศบ้านเฮาจ้าบรรยากาศบ้านเรา จ้า หมุนไว้ไปก่อนหน่อยยังตาลายเลย <laughs> บ๊ายบายขอบคุณหลายๆจ้า